ด้วยความที่ผมอยากช่วย จะทำยังไง ให้คนทั่วไปเนี่ยเขามีธุรกิจ ถ้าพวกเขาไม่มีธุรกิจ เขาต้องเป็นลูกน้องเขาไปจนตายนะเว้ย ผมก็เลยสร้าง Droprich ขึ้นมา ผมต้องลงทุน ผมต้องลงทุน ทำสินค้ามาวาง เอาสินค้าทั้งหมด เจ็ดสิบกว่าแบรนด์ ที่ไปผลิตมามาวางไว้ ผมเป็นคนลงทุน เพราะว่าอะไร ไม่อยากให้ทุกคนที่เข้ามาทำที่นี่เสี่ยง เพราะว่าการทำธุรกิจคือคุณได้ทำแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะ ขายได้ ผมก็ไปจ้างโปรแกรมเมอร์ ทุกวันนี้จ่ายเดือนละประมาณสองล้านกว่าบาท เขียนร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ขึ้นมา โดยที่พวกเขา ไม่ต้อง ลงทุน เพราะว่าการทำธุรกิจคุณจะต้องไปสต็อกสินค้าเอาของไปกองอยู่ที่บ้าน ไม่อยากให้ทุกคนชิบหายไปมากกว่าเดิม หรือเสี่ยงไปมากกว่าเดิม เข้าใจหรือเปล่า เพราะว่า คนบางคนผมเชื่อว่าอยากทำธุรกิจ แต่อาจจะไม่มีเงินทุน ไม่มีประสบการณ์ แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็นลูกน้องเขาไปจนตาย จริงไม่จริง หรือคุณอยาก คุณอยากเป็นขี้ข้าเขาไปจนตายไหม